สินแล้วแพรก็พาคุณตาคุณยายเนี่ยไปตรวจหลายรอบ
ต้นกล้วยเขียก
คุณหมอบอกว่าคุณตาคุณยายก็เจ็บป่วยตามตามอายุขัยของท่านนะคะ
ต้นกล้วยเขียก แมวอยู่ไส
แต่ว่าไม่ได้เป็นคนที่ไม่มีสติสัมปชัญญะ
เหี้ย แมวอยู่เทิงตู้เปีย แมว แมว อยู่เทิงนอนทางเทิงเลยเห็นบ่วะ หืม เฮ้ย บักกีตาร์ตอนแรกมาเฝ้าอยู่ไปแล้วขี้คร้านเฝ้าเงียนคอปวดเอ็นคอที่ นะ หกโมงกว่าแล้วอากาศเริ่มอากาศเป็นหกเย็นจ่อยๆคือติดแอร์แล้วล่ะ อ่ะ ตรวจเบิ่ง ปลาโดด บ่มี บ่โดด ทางนี้ก็บ่มีโดด มีแต่อีลิงดากต้นพุ่น อ่ะกล้องก็ทันได้ปิด น้ำก็โอเค สองสี่ เราเห็นก้น เราเห็น อ่า ปั๊มสูบอยู่ สองสอง กองนี้ไม่ได้ตักเพราะท่านได้ตักขีปลา ว่าปลาก็โอเคอยู่ เดี๋ยวดีมีแห้งสิโตอยู่ดอก ถ้ากันมากมากอยู่น้ำนิ่งๆนี่ล่ะเดี๋ยวเบิ่ง สงสัยสิเป็นพื้นที่ที่อยู่ อยู่แบบสำบายจริงมั้ง แต่ว่าทางพุ่นก็เป็นหม่อง ฟอกฟอกน้ำให้มีอากาศหยังไป ก็เป็นพื้นที่ สำหรับ ฟอกไปส่วนหม่องสำบายก็แต่งไว้ตามมันทางนี้เอา เอาโอเคเรียบร้อยบ่มีปัญหา อ่าเฮ็ดเวียกก่อนบัดนี้